มาจ้า กินส้มตำ ตำปลา มาเลยจ้า แซ่บๆ นำกัน แซ่บ ผักกาดจอง
ราคาถูก
อันนี้ 60 อันนี้ไอ้ 40 มาจ้า กินตำป่าจ้า มื้อนี้กินนอกสถานที่แล้วจ้า มีคนหน้าเหียนๆ หน้าเหียนๆ มานั่งกินนำ นี่จ้ะ เนี่ยผักกาดจอง
ผักกาดจอง
มื้อนี้มานั่งกินนอกสถานที่ กทม. จ้า มาหาเลาะ กทม. จ้ะ แซ่บ